สิบ ตีกวาดขึ้นลงคู่สี่คู่แปด สิบจุดหนึ่ง ตีกวาดขึ้นคู่สี่คู่แปด ใช้มือขวากวาดขึ้นจากเสียงที่กำหนด ผ่านปุ่มของลูกฆ้องไปให้ตรงจำนวนคู่สี่หรือคู่แปด ในจังหวะที่มือขวาเริ่มกวาดขึ้น ให้มือซ้ายตีลงไปยังเสียงที่เริ่มกวาด เมื่อกวาดถึงเสียงที่ต้องการในวงเล็บคู่สี่หรือแปดแล้ว ทั้งมือซ้ายและมือขวาตีพร้อมกันให้ลงจังหวะ ตีกวาดขึ้นคู่สี่ ตีกวาดขึ้นคู่แปด สอง ตีกวาดลงคู่สี่คู่แปด ใช้มือขวากวาดลงจากเสียงที่กำหนด ผ่านปุ่มของลูกฆ้องลงไปให้ตรงจำนวนคู่สี่หรือแปด เมื่อมือขวากวาดลงถึงเสียงที่ต้องการในวงเล็บคู่สี่หรือแปด มือซ้ายและมือขวาตีพร้อมกันให้ลงจังหวะห่างกันคู่สี่ ในวงเล็บมือขวาอยู่ตำแหน่งเสียงที่ต้องการ ตีกวาดลงคู่สี่ ตีกวาดลงคู่แปด